ธรรมะสวัสดีทุกท่านวันนี้ก็ วันที่31 ธันวาคมวันปีใหม่ของไทย
ขันนะครับบูชาเพราะให้เราเอาไปวางรอบ
ก็พาทุกท่านมาดูบรรยากาศ
บัตรพลีนะครับบัตรพล
งาน พุทธาภิเษกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่วัดโสภณวิหารบ้านลุมพุก
ี ประจำวันของท่าน นับชั้นก็ได้นะครับวันอาทิตย์จะเป็น 6 ชั้นวันจันทร์ 15วันอังคาร 8 วันพุธ
ว่าบรรยากาศเป็นเช่นไร ก็ ท่านที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์
17วันพุธกลางคืน
ติดตาม YouTube ของวัดสลานุเคราะห์ด้วยนะก็จะเป็นการอนุโมทนา
12 นะครับ แล้วก็วันพฤหัส 19 วันศุกร์
เป็นอย่างยิ่งเลยนะทุกท่านทุกคน
21
มาดูงานบุญประจำปี
จับใบสีบูชานพเคราะห์กันนะครับในปีนี้
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เพื่อความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเขาเรียกว่าก้าวไกลก้าวไปสู่ความสุขก้าวไปสู่ความเจริญ
ยอดนี้เลย โอ้ นี่ก็ประดับไฟอย่างสวยเลยที่วัด โสภณวิหารบ้านลุมพุก
ก้าวไปสู่ความรุ่งเรืองนะครับและก้าวไปเพื่อ
ทุกท่าน
ผ่านพ้นอุปสรรคนะครับก้าวไปให้พ้นจากทุกข์พ้นจากโศกพ้นจากโรคพ้นจากภัย ก้าวไปให้หมดทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานนำไปวางข้าง
ดูบรรยากาศ
บัตรพลีชั้นตามกำลังวันของท่านนะครับ รู้สึกจะเต็มแล้วนะครับเต็มแล้วเก้าอี้เริ่มจะไม่พอ
บรรยากาศงานบุญที่วัดโสภณวิหาร
ทางคณะกรรมการเรานะครับ
โอ้ประเด็น
ท่านนั่งแล้วก็ดูด้วยนะว่าข้างบนนั้นตรงกับท่านไหมที่มีได้มงคลนะครับ เราเตรียมไว้ที่419โต๊ะ19 เก้าอี้นะครับ
ดูบรรยากาศภายในวัดโสภณ
แต่ตอนนี้น่าจะไม่พอ
นี้วันที่ 31 ธันวาคม
น่าจะไม่พอนะครับ
2566 นะ
เมื่อท่านมาแล้วก็บูชานพเคราะห์กันนะครับ 100
ปีเก่า 2500 เดือนนี้ก็จะมีการ
ถ้าเป็นรถยนต์นะครับก็199นะครับ
สวดมนต์ข้ามปีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
199 บูชา แม่ย่านางให้รถเรามีเดชมีบารมีมีพลังมีอำนาจ
นะทุกท่าน ดูชมบรรยากาศของงาน
นะครับไปหน้าที่แห่งใดแคล้วคลาดจากหมู่มารภัยพานทั้ง นี่คือการบูชา
โอ้ศรัทธา
นอกจากเราได้บูชาที่บ้านสักการะด้วยเครื่องแล้วตามที่เรารู้ตามทีนี้จะเป็นการปัดเป่ารังควานนะครับสิ่งไม่ดีไม่งามนะครับให้ออกจากรถราชื่อทะเบียน นะครับชื่อเจ้าของแล้วก็ทะเบียนรถเราก็จะนำพามาซึ่งโชคลาภนะครับทำให้เราพระอังคารเป็นพระพุทธไสยาสน์นะครับ พระนอนนะครับพระนอนใครบูชาวันอังคารบุคคลผู้นั้น ท่าน
ที่สะเดาะเคราะห์
ก็จะได้ของถ้าอย่างนั้นคนที่มีรถ
นี่ก็
แก้เคราะห์สะเดาะกรรมนะครับส่วนรถยนต์ทางคณะกรร
พระเจ้าทันใจ
อย่าเอาไปเดินที่ยกเขาเลย
ประดับไฟได้สวย
ให้หนีบไว้หนีบไว้นะครับ รถเขาจะเสีย พูดเล่นกับทางคณะกรรมการเราเข้าใจอยู่
โอ้ญาติโยมมาสะเดาะเคราะห์กันเยอะ
ขอบคุณนะครับที่อำนวยความสะดวก
สาธุ
ให้กับท่านผู้ใจบุญใจกุศลได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในครั้งนี้นะครับ
ญาติโยมมาสะเดาะเคราะห์กันเยอะ
พี่น้องชาวพุทธเรา
สาธุ
ต่างหลั่งไหลศรัทธามาร่วมพิธีกรรมนะครับมาร่วมบูชานพเคราะห์เป็นการตัดเคราะห์ตัดกรรมนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ทำให้เรานั้นก็เรียกว่า
โอ้มากันเยอะเลยมาร่วมสะเดาะเคราะห์
สิ่งไม่ดีไม่งามก็ขอให้ละลายหายสิ้นไปกับปีเก่าพร้อมกับพิธีกรรมนี้นะครับในวันนี้
โยมมาเยอะ
คือวันที่31ธันวาคม ซึ่งเป็นวันสิ้นปี
สาธุ
รุ่งอรุณยามเช้า
มาด้วยมาด้วย มาร่วมด้วย
ยามเช้าก้าวเข้ามานะครับเราก็จะได้รับสิ่งดีๆงามๆนะครับสิ่งดีๆงามๆชีวิตเราก็จะได้เปลี่ยนทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการปัดเป่าสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัย
สาธุ สาธุสาธุ หน้าที่ สอยดาว
สรรพเคราะห์เสนียดจันไรสรรพเคราะห์ตัวนอกสรรพเคราะห์ตัวใน สรรพเคราะห์ตัวสิ่งใดๆก็ขออย่าให้มีชัยชนะมงคล สรรพเคราะห์ใดๆก็ขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อน
สาธุ
เคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ อภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังพระวันตุเต
โอ้
พระวันตุเต นะครับ
สาธุ
ให้ทุกท่านมีโชคพบเจอ
โอ้สา สาธุสาธุ
สิ่งดีงามเมียรมองปีมุกระลองมองปีคลองเลยแบบกำอยเมียรมังเนยเยือนบานร่วม พิธีกรรมนี่เฮ้ยแบบ เตาตราก็สมอยกุเปียเมียพระพัตราบานเมียโดกิจักบานพระโดกิกัวร์แบบ
สาธุ วอดมาไหมเนี่ย
บานยกบานโยรอายุยืนยูร
ไหน วอไปอ่อง
สุขภาพพลานามัยกระจกกระใจสมบูรณ์แข็งแรงแบบ
วอด
จะหน่อยไม่แน่ไม่เอาบองโอนในโจกเกียยังจะรับมา
โอ้
ยังจะรับการมาร่วม
สาธุ
ขอบคุณพระอาจารย์ นี่ก็เราเอาแบบสลาวพระอาจารย์ พระครู
พระครูประหลัด
พระครูประหลัด ณัฐวุฒิกุศลจิตโต แล้วเอาเจ้าวาดเบิด สลาวบ้านหมอร่วมพิธีกรรมหมอพิธีการ
สาธุ
หมอร่วมศึกษาดูงานของเรานะจะนำแผนกเพื่อนำบันเตาประกอบเตาเธอ
สาธุ
ช่วง เทศกาล งานเราเอา บัตรมาร่วมพิธีกรรม
สาธุ
ตอนนี้บ้านวิเลียให้บัตรน่าจะได้เวลาแล้วนะครับใกล้เวลาตามกำหนดการกันแล้ว 1 ทุ่ม กรรมการวัดของเรานะครับถ้า มีตู้แช่เราก็เอา ตู้แช่มาวางไว้ให้น้ำเจาะให้พี่น้องเราได้ดื่มนะครับเผื่อว่าท่านใดกระหายน้ำคนเสิร์ฟน้ำ
ดูบรรยากาศของงาน ดูบรรยากาศของงานวัดโสภณ ในวันนี้นะในวันที่31 ธันวาคมนี้ วันปีเก่า มันก็จะมีการพุทธาภิเษกสะเดาะเคราะห์
ตามกำหนดการที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไป
สวดมนต์ข้ามปี ทุกท่าน แล้วก็
นะครับ
มีการสวดมนต์ข้ามปีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเพิ่ม
ก็ จะเป็นการร่วมพิธีกรรมนะครับเบื้องต้นก็จะเป็นการ
บุญญราศีให้กับศรัทธาทุกท่าน ที่มาร่วมงานทุกคนในครั้งนี้เนาะทุกท่าน
บูชาพระรัตนตรัยอาราธนาบารมี ในการสะเดาะเคราะห์สะเดาะกรรม ตามพิธีกรรมความเชื่อของชาว วัดโสภณวิหารของเรานะครับซึ่งโอกาสที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะได้เดินทางมาร่วมพิธีกรรมมาร่วมกิจกรรม
เก็บบรรยากาศ
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์นะครับทางเข้า
งานสะเดาะเคราะห์
ขอความร่วมมือนะครับเคลียร์พื้นที่เลยนะครับไม่ต้องจอดเนาะเพราะว่ารถผ่านเข้ามาลำบาก
สวดมนต์ข้ามปีวัดโสภณวิหาร นะก็ มีงานใหญ่บุญประจำปีนะก็ประดับไฟ ได้อย่างสวยงามนะทุกท่านทุกคน
เราร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เจเจพังครับ